Ciao a tutti!
Ciao a tutti!
Ciao!
อันนี้วิดีโอ
Oggi che mangiamo?
Che mangiamo?
ก๋วยเตี๋ยวหลอด
Uno,
Papà dici บอกป๊าป๊าสิ
ก๋วยเตี๋ยว
Guai Tiao
หลอด
Lo.
หลอด
Guai Tiao Lo. Buoni, ottimi, a me
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวหลอด
หลอด
Guai Tiao
เตี๋ยวหลอด
Lo.
Bravo!
Mi piacciono tanti, non poco, mi piacciono moltissimo.
Che ti piace questa sì, ti preferisci?
È uno dei miei piatti thailandesi preferito.
Wow, che wow!
È un po' difficile mangiarlo, però.
Provi?
Vai.
Mm.
อ๋ออันนี้เป็นน้ำมันหมูนะคะ น้ำมันหมู ภาษาอิตาลีจะพูดว่า la sugna. Io ho usato la sugna perché più profumato. Però puoi usare l'olio dell'oliva. ถ้าใครไม่ใช้น้ำมันหมูก็ใช้น้ำมันจาก olive ได้นะคะ olive oil ใส่กระเทียม นี่ก็ให้เหลืองประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตักออกค่ะ Togliere dall'olio. โอเค เสร็จแล้วน้ำมันที่เราใช้เนี่ย เอามาใส่ต่อได้เลย ใช้ต่อได้เลยนะคะ Usiamo l'olio dalla aglio ใส่หอมหัวใหญ่นะคะ Prima mettiamo cipolla per friggere per diventa un po' giallo e profumato. ผัดให้เหลืองหอมนะคะ เหลืองได้ที่แล้วนะคะ Aggiungiamo i funghi già tagliati. ใส่เห็ดหอม Carota แครอทใส่ลงไปเลย ตามด้วยหมูนะคะ ไม่ยากเลย ใส่น้ำมันหอยนะคะ La salsa di ostriche, ostriche 2 cucchiai ใส่ไป2ช้อนค่ะ La salsa di soia nero เป็นซอสดำหวานนะคะ Due cucchiai 2ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ Puoi comprare dal negozio che vendere le cose dall'Asia o puoi ordinare dalla Asia Market, ci sono. แล้วก็น้ำปลานะคะ น้ำปลาแนะนำให้ใช้น้ำปลายี่ห้อนี้เลยค่ะของอิตาลี อร่อยมากๆ เป็นน้ำปลาจากอลิชีนะคะ Questa era colatura di alici, un cucchiaio. แล้วตามด้วยเกลือสักครึ่งช้อนชานะคะ ไม่ต้องเยอะเดี๋ยวเค็ม Sale mezzo cucchiaini, pepe nero. พริกไทยดำนะคะ บดใส่ไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากัน พยายามตีหมูให้แตกนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบชูรสก็ใส่ชูรสได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ใส่แค่นี้ก็พอค่ะ อร่อยแล้ว เสร็จแล้วเพื่อนๆชิมดูนะคะ อร่อยแล้วค่ะ พอแล้วนะคะ ผ่อนไฟนิดนึง เติมถั่วลิสงค่ะ อาราคิเดะ ถั่วงอกนะคะ ถั่วงอกค่ะ เจอโมยี ใช้ถั่วงอกกระป๋องนะคะ เพราะว่าหาถั่วงอกสดยาก ก็ใช้เป็นถั่วงอกกระป๋องไปแล้วกัน อันนี้ก็หาซื้อได้ตาม ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ ก็จะสะดวกกับเราหน่อยนะคะ มาอยู่ไกลนิดนึงแล้วก็ ทานอะไรที่มันง่ายๆแล้วกัน Presemelo ผักชีฝรั่งนะคะ ใส่ลงไปเลย โอเค คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ หอมมากเลยค่ะ ใช้น้ำมันหมูมันจะหอมกว่าน้ำมันพืชนะ Bel profumato. พูดอิตาลีนี่ก็พูดยากมากๆนะเพื่อนๆ เราก็จะหัดพูดไปเรื่อยๆแบบนี้แหละค่ะ ถ้าพูดผิดพูดไม่เพราะพูดเสียงไม่เพี้ยนเพี้ยนยังไงก็อภัยกันด้วยนะเพื่อนๆ Se parlo non corretto italiano, non interessato, per favore. Sto imparando di parlare italiano. Bene. โอเค ตอนนี้เราก็จะมาทำน้ำซอสกันนะคะ Mettiamo un po' l'olio. ถ้าเพื่อนๆมีน้ำมันงาให้ใส่น้ำมันงาได้เลยนะคะ อันนี้เป็นน้ำซุปเห็ดนะคะ น้ำแช่เห็ดนะคะ ไปเลยค่ะหนึ่งช้อนทำน้ำซอสเนาะ ใส่สักช้อนครึ่ง 2 ช้อนก็ได้ค่ะ Mettiamo l'acqua dei funghi. Allora, io ho bagnato questi funghi nell'acqua circa 20 minuti e togliere e tagliare piccoli per mettere nel maiale. Però l'acqua suo possiamo fare la salsa. ใช้เห็ดหอมยี่ห้อนี้นะคะของอิตาลีใช้จากหาซื้อได้จากซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็เขียงหมูทั่วไปนะคะ เอาน้ำแช่เห็ดเนี่ยมาทำน้ำซอสราดนะคะ Mettiamo la salsa di soia, salsa nero, dolce.
แล้วก็ sale mezzo cucchiaini เอ้ย cucchiaino ใส่เกลือครึ่งช้อนชานะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไป ตามด้วยพริกไทยค่ะ Pepe bianche pepe macinata เป็นพริกไทยขาวพริกไทยดำก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหา โอเค Circa un cucchiaino เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ Lasciamo bollire un po' ปล่อยไว้ให้เดือดแล้วก็ปิดไฟได้นะคะ เราจะใช้แป้งยี่ห้อนี้ค่ะ หาซื้อได้ อันนี้สั่งมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ แป้งปอเปี๊ยะแห้ง Questa pasta secca bisogna bagnare con bagno con l'acqua prima di cucire. Puoi comprare della l'Asia Market o nel negozio che vende le cose di l'Asia. Prima bagnare con l'acqua. แช่น้ำไว้สักพักนะคะ Un minuto circa. Eccola qua. Mettiamo la maiale così, fai rotonda แล้วก็ห่อไป Ok, è così. แผ่นเดียวจะรู้สึกว่าบางมากนะคะ จะใช้2แผ่นนะคะ รอบต่อไป Solo uno è un po' sottile. Voglio mettere due insieme.
โอเค Poi piega in fianco così, poi rotonda. Due più è meglio. Eccola così. Mettiamo, prima metti l'olio un po' nel piatto per la pasta non attaccare con piatto, così un pochino. Poi metti la nostra pasta, uno, poi metto un po' l'olio così, un altro. Metti tra così l'olio per non staccare insieme. Ok, allora la nostra pasta. ใส่น้ำมันทาน้ำมันบางๆนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้แป้งเขาติดกัน เสร็จแล้วนำไปนึ่งนะคะ Adesso mettiamo al vapore. Così. Chiudiamo. Circa 5 minuti. นึ่งแค่ 5 นาทีก็พอนะคะ พอให้แป้งนิ่มก็พอค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ของเราเอง Presemolo ไปนิดนึง Aglio fritta. Ok, la salsa.
Profumato. Buon appetito. Saluta thailandese สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ พบกันใหม่
ทุกวัน
พบกันใหม่คลิปหน้า
พบ
พบ
กัน
กัน
พบกัน
ใหม่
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 ใน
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 คลิป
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 Troppo difficile, no,
หน้า
หน้า
troppo difficile. Troppo.
Però si riesce di เห็นไหมพูดได้นะคะพ่อบ้านสอนพ่อบ้านพูดไทยค่ะ
Piano piano, ciao ciao.
พบกันใหม่
พบกัน
พบกันใหม่
ใหม่
ในคลิปหน้า
ในคลิปหน้า
โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ